มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาประกอบตู้ฟักไข่นะครับ คือเก่านะฮะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นรุ่น 60 ฟองนะครับ ฝาบนนะครับ 60 ฟอง ฟักไข่ไก่นะครับ ได้ 60 ฟองนะครับ ไข่ไก่นะครับ ส่วนไข่เป็ด ไข่ห่าน หรือว่าไข่นกอะแล้วแต่ขนาดของไข่นะฮะ แต่ว่าไข่ไก่เนี่ยจะได้อยู่ 60 ฟองนะครับ นี่ฮะ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เทสระบบอยู่นะฮะ เฮาตั้งระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ด้านบนนี่ก็จะมีตัววัดความชื้นนะครับ ตัวนี้ฮะ เฮาเบิ่งแค่ตัวเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวเลขน้อยๆตัวนี้บ่ต้องเบิ่งนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ภายในตู้ฟักไข่เนี่ย 52% นะครับ ความชื้นนะฮะ ก็อยู่ที่กลางๆนะครับ ก็กำลังพอดีนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ อัตโนมัตินะฮะ ตัวนี้เราจะตั้งไว้ที่ 37.5 นะครับ แล้วก็ตัด 37.8 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ว่าอาจจะสวิงนะครับ บวกขึ้นไป บวกลบ บวกลบนิดหน่อยนะฮะ ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าเฮาก็พยายามควบคุมให้มันอยู่ได้ที่ 37.5 นะครับ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ส่วนด้านในนี่ก็นี่ครับ ก็จะมีตะกร้าใส่ไข่นะครับ นี่ฮะ หลอดไฟนะครับ พัดลมดูดอากาศนะครับ ดูดนี่คือมันต้องดูดออกซิเจนนะครับ จากภายนอกเข้ามาภายในตู้ฟักนะครับ เพื่อที่จะมาเลี้ยงเชื้อไข่นะฮะ นี่ครับ ลูกค้าก็เอาไข่ใส่เนี่ยครับ ตะกร้านะฮะ นี่ฮะ พอถึง 37.5 องศานะครับ หลอดไฟพัดลมก็จะทำงานนะฮะ นี่ครับ เฮาก็เอาไข่ใส่ได้เลยนะครับ นี่ฮะ ไข่วางได้เลยนะครับ นี่ฮะ ส่วนด้านข้างนี่จะเป็นจุดเติมน้ำนะครับ เนี่ย ด้านข้างเป็นจุดเติมน้ำนะครับ เวลาเฮาใช้งานเฮาก็อันนี้ฮะ เติมน้ำนะครับ กรอกน้ำใส่ขวดแล้วก็มาเทลงนี่นะครับ อย่าให้จนสูงมาถึงพื้นตะกร้าไข่นะครับ เดี๋ยวมันถูกไข่นะฮะ นี่ครับ นี่ก็รูระบายอากาศนะครับ สองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มีนะฮะ นี่ครับ รูระบายอากาศนะครับ เพราะว่ามันจะต้องดูดอากาศออกซิเจนใหม่แล้วก็ขับออกซิเจนเก่านะครับ ออกนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ เพิ่มออกซิเจนนะฮะ คือกันนะครับ เนี่ยฮะ ใช้งานง่ายๆครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งาน ลูกค้าที่ว่าเฮ้ยจะฟักได้บ่นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคู่มือนะครับ แปะอยู่ข้างหน้าตู้ให้นำนะครับ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ แล้วก็มีคลิปวิดีโอการใช้งานนะครับ พร้อม นี่นะครับ สามารถที่จะอันนี้ได้นะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้ 60 ฟองฝาบนเนี่ย ก็คือเปิดด้านบนจังซี่นะฮะ จะบ่มีฝาหน้าตรงด้านหน้านะครับ หลอดไฟก็จะเป็นหลอดไฟ 1 หลอดนะครับ 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มอุณหภูมิให้มันเร็วขึ้นนะครับ โดยการใส่หลอดไฟ 100 วัตต์นะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ก็คือ โอนเนี่ย950 บาทนะครับส่งฟรีนะครับทั่วไทย แล้วก็เก็บเงินปลายทางเนี่ย999 บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ยินดีบริการนะครับผม มาเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 60 ฟองนะครับ ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าหมายความว่าอย่างไรนะครับนี่ฮะฝาหน้าคือสามารถที่จะเปิดด้านหน้านี้ได้พร้อมนะฮะ นี่ครับ เปิดด้านหน้าได้นะครับกลับไข่นะครับ กลับไข่ หรือว่าจะเอาไข่ใส่นะครับ แล้วก็เลี้ยวเห็นนะฮะเลี้ยวเห็นไข่ข้างในที่เราฟักมาครับนี่คือฝาหน้านะครับ ลูกค้าได้ไปก็ลอกเนี่ยลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ ก็จะเห็นนะเนี่ยเห็นไข่ด้านในนะครับนี่ เขาสามารถที่จะเลี้ยวเห็นว่าเฮ้ยไข่กำลังฟัก หรือว่ากำลังฟักว่าเป็นโตสินะครับเขาก็ สามารถเห็นแล้วก็ถ่ายคลิป หรือว่าถ่ายรูปก็ได้นะครับ เห็นวิวัฒนาการเขาเวลาเขาไอ้ กำลังฟักนะครับนี่ครับอันนี้คือรุ่นฝาหน้านะครับ60ฟองฝาหน้านะครับ รุ่นนี้นะครับ หรือว่าใครสะดวกเปิดด้านบนทั้งสี่ก็เปิดได้คือกันนะครับนี่ฮะ เนี่ยเปิดด้านบนก็ได้นะครับ ด้านหน้าคือกันนะครับ มีตัววัดความชื้นนะครับ ตัวควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับนี่ นะฮะ ส่วนด้านในนี่ก็จะเป็น ตัวนี้รุ่น 60 ฟองฝาหน้านี่จะมีหลอดไฟอยู่ 2 ชุดนะครับ หลอดละ 60 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะ หลอดไฟก็จะวัตต์จะหน่อยลงแน่เพราะว่ามันเป็น 2 ชุดนะครับ เราก็เลยลด ขนาดวัตต์ของหลอดไฟลงนะครับ นี่ฮะพัดลมเหมือนกันนะครับ ตัวจับ เนี่ยตัวจับ ความชื้นกับอุณหภูมินะครับนี่ก็ตะกร้าใส่ไข่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะตะกร้าใส่ไข่คือกันนะครับ การใช้งานทุกรุ่นนี่คือกันเบิดนะครับบ่ได้มีอย่างต่างกันว่าหา 30 ฟองหรือ 60 ฟองนะครับนี่ครับด้านข้างก็มีจุดเติมน้ำคือกันนะฮะ กรอกน้ำแล้วก็เทน้ำใส่นี่ได้นะครับอย่าให้สูงจนถึงพื้นตะกร้าไข่นะครับ แค่นั้นเดี๋ยวไข่เน่านะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 60 ฟองฝาหน้านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ลูกค้าก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะฮะ รุ่นนี้โอนเนี่ย1,190 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางกับ 1,250 บาทนะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ นาคาฟาร์มสกลนครนะครับผม เนี่ยยินดีบริการนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ทั่วไทย นี่ครับ จัดส่งให้ได้นะครับ เนี่ย ทุกรุ่นใช้งานคือกันเบิดนะครับบ่ได้มีอย่างต่างกันนะฮะ ต่างกันแค่ว่าฝาหน้ากับฝาบนแค่นั้นเอง นะครับผมสนใจก็ทักเข้ามานะครับ เรายินดีบริการนะทุกพื้นที่ส่งทุกพื้นที่ทั่วไทย นะครับ โอเค ครับผม